สวัสดีครับพบกับ Cool KOM ครับ วันนี้ Cool KOM จะมาแนะนำวิธีการเข้าอบรมเพศวิถีศึกษานะครับ ทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ นะครับ การอบรมเพศวิถีศึกษานี้นะครับ จะมี หลักสูตรอบรมนะครับ ซึ่ง ครูและบุคลากรในแต่ละสังกัดเนี่ย จะมีเนื้อหาในการอบรมที่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าลิงก์ในการเข้าเว็บไซต์นั้นจะแตกต่างกัน นะครับ วิธีการขั้นแรกนะครับ เพศวิถีศึกษานะครับ เข้ามาสู่เว็บไซต์แล้ว ให้คลิกลงทะเบียนนะครับ จากนั้นระบบจะถามเลยนะครับว่า หลักสูตรนี้สำหรับครูและบุคลากรสังกัด การศึกษาเอกชน อาชีวศึกษา กศน. และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอื่นๆที่ไม่ใช่สังกัดสพท.เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่สังกัดสพท.ก็ คลิกยืนยันการลงทะเบียนต่อ แต่ถ้าท่านเป็นบุคลากรสังกัดสพท.นะครับ ให้ไปที่เว็บไซต์ด้านล่างนะครับ ซึ่งลิงก์นั้นจะไม่เหมือนกัน นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับจะเป็น .ops.moe ส่วนของสพท.จะเป็น cse-elearning.obec.go.th นะครับ ซึ่งก็เลือกลงทะเบียนได้ตามสังกัดของท่านเลยนะครับ ของผมเป็นสังกัดอื่นก็ยืนยันการลงทะเบียนต่อนะครับ ในหน้าลงทะเบียนจะมีให้กรอกข้อมูล ส่วนตัวนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็กรอกตำแหน่ง เลือกสังกัด ใส่ระดับการศึกษาข้อมูลส่วนตัวอายุให้เรียบร้อย จากนั้นกดยืนยันและส่งข้อมูลนะครับ ก็เสร็จ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ท่านเข้าสู่ระบบเลยนะครับ อันนี้ผม เข้าสู่ระบบสมัครเรียบร้อยนะครับ นี้จะมีเริ่มต้นจากวิดีโอแนะนำหลักสูตรนะครับ จะมี pre-test แบบทดสอบก่อนเรียน ซึ่งผมทำไปแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ 8 หน่วยนะครับ จะมี 8 หน่วยให้เรานั้นได้เริ่มเรียนนะครับ แนะนำว่าให้ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละหน่วยนะครับ ไปจนครบหน่วยที่ 8 พอเสร็จขั้นตอนที่ 3 แบบทดสอบหลังเรียนหรือ post test นะครับ อันนี้ผมทำเรียบร้อย จากนั้นขั้นตอนการเรียนรู้พิเศษ คือตัวอย่างแผนการเรียนรู้เพศวิถีศึกษานะครับ และขั้นตอนที่ 4 พิมพ์วุฒิบัตร เมื่อเราผ่านทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ pre-test ไปจนถึง post test เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถพิมพ์วุฒิบัตรได้ที่เมนูนี้นะครับ ระบบก็จะลิงก์มายัง การปริ้นวุฒิบัตร ออกมาแบบนี้นะครับ จะไปหน้านี้เลยนะครับ บางคนยังไม่พร้อมที่จะพิมพ์ คุณต้องการที่จะบันทึก เกียรติบัตรไว้ก็ได้นะครับ แต่จะมีเทคนิคนิดนึงนะครับ คือเราไม่สามารถคลิกขวาแล้วเลือก Save As ได้นะครับ เพราะว่าระบบจะออกมาเป็นแบบฟอร์มเปล่า ก็คือเป็นบล็อกเกียรติบัตรเฉยๆนะครับ เป็นบล็อกเกียรติบัตรเฉยๆ ซึ่ง มันจะไม่สามารถมีชื่อของเราวันที่แล้วก็รหัส CSE Learning MOE เนี่ยจะไม่ได้นะครับ ใช้เทคนิคนิดนึงครับ คือ หากคนไหนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ใช้เขาเรียกว่า เทคนิคลัดก็คือใช้ทางลัดนิดนึงคือคลิกขวา แล้วเลือกมาที่ Web Capture นะครับ หรือกดคีย์ลัด Ctrl Shift S ระบบจะให้เลือกพื้นที่ในการ Capture นะครับ หรือจับภาพ แบบนี้ ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถนำไปวาง ไว้ใน Microsoft Word แล้วก็บันทึกไว้ แล้วไปปริ้นในภายหลังได้นะครับ ก็จะมี ฟังก์ชัน Copy กับ Markup Capture นะครับ ยังนึกไม่ออก ใครที่ใช้ นะครับเขาเรียกว่าใครที่ใช้ Microsoft Edge มันจะมีติดมากับ Windows นะครับ Microsoft Edge จะมีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ คลิกขวาแล้วไปที่ Web Capture นะครับ ก็เรียบร้อย หรือถ้าเราไม่อยากบันทึกไว้เมื่อไหร่ที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็เข้าสู่ระบบ เพื่อมาขั้นตอนที่ 4 มาพิมพ์วุฒิบัตรได้เลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคเมื่อกี้แนะนำสำหรับท่านที่ อาจจะไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือไม่มีอินเทอร์เน็ต อยู่ในขณะที่เราต้องการพิมพ์วุฒิบัตรนะครับ เป็นหลักสูตรที่เรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ได้ในสถานศึกษาหรือผู้ปกครอง ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ ครูและบุคลากรและบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ กับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ